การประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาว โรงเรียนบ้านเก่ากลอยกุดกระสู้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภู เขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านเก่ากลอยกุดกระสู้ โรงเรียนบ้านเก่ากลอยกุดกระสู้ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภู เขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 217 หมู่ 1 บ้านเก่ากลอย ตำบลเก่ากลอย อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2566 มีจำนวน 289 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน โดยมี นายธนากร พันธศรี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเก่ากลอยกุดกระสู้ และนางสาวสุชาดา พรหมแดง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเก่ากลอยกุดกระสู้ โรงเรียนบ้านเก่ากลอยกุดกระสู้ ได้มีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานตามเกณฑ์ระดับ 2 ดาว โดยมีผลการดำเนินงาน ดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านเก่ากลอยกุดกระสู้ มีการจัดสภาพแวดล้อมสะอาด สวยงามน่าอยู่น่าเรียน จัดแยกห้องเรียน อาคารต่างๆ อย่างเป็นระบบ เน้นความสะอาดปลอดภัย มีบรรยากาศที่ดี มีสวนป่าที่ร่มรื่นให้อากาศบริสุทธิ์ มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน ในแต่ละปีการศึกษาจัดทำแผนปฏิบัติการและกำหนดกิจกรรมที่ส่งเสริมการพัฒนานักเรียนด้านคุณธรรม โดยจัดทำโครงการอบรมเด็กดีศรีเก่ากลอย เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงการวันสำคัญ โครงการพัฒนาผู้เรียน โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก กิจกรรมอบรมคุณธรรมหน้าเสาธง กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระทุกวันศุกร์ โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และโครงการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการประเมินและสรุปโครงการเพื่อนำมาพัฒนาการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง มีการมอบหมายหน้าที่ให้ครูประจำชั้นดำเนินการค้นหาปัญหา สาเหตุ กำหนดพฤติกรรมเชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหา กำหนดกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ให้ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ซึ่งคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านเก่ากลอยกุดกระสู้ คือ ความสุภาพรับผิดชอบ มีจิตอาสาและความพอเพียง โรงเรียนมีการบูรณาการปลูกฝังคุณธรรมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยผ่านโครงงานหรือกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมโครงงานพัฒนาจิต พิชิตความสะอาด โครงงานเด็กรุ่นใหม่ ใส่ใจการออม เน้นปลูกฝังความมีวินัย ความรับผิดชอบ และความพอเพียง โครงงานแต่งกายดี มีวินัย โครงงานคำพูดสวย รวยเสน่ห์ เน้นปลูกฝังการมีระเบียบวินัย กิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อย กิจกรรมโครงงานเหลาทิ้งให้ลงถัง โครงงานรองเท้าเข้าแถว โครงงานจิตอาสาพัฒนาชุมชน โครงงานรักห้องเรียน กิจกรรมเน้นความรับผิดชอบ มีจิตอาสา กิจกรรมโครงงานเด็กดี มีเงินออม โครงงานปลูกผักสวนครัว พอดี พอเพียง เคียงคู่คุณธรรม โครงงานแปลงนาสาธิตปลูกข้าว กิจกรรมเน้นทักษะชีวิต ความพอเพียง การดำเนินงานพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของโรงเรียน สอดแทรกเข้าไปในทุกกิจกรรมการเรียนการสอน มีการประเมินผลเมื่อสิ้นสุดโครงการ โดยใช้การสังเกตนักเรียนมีพฤติกรรมเชิงบวกเพิ่มขึ้น ปฏิบัติตามกฎระเบียบ มีความรับผิดชอบดีขึ้น มีการประชาสัมพันธ์ให้แก่ชุมชน นำเสนอหน้าเพจเฟซบุ๊กโรงเรียน ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารโรงเรียนบ้านเก่ากลอยกุดกระสู้ เป็นผู้มีความรู้ มีความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มีการบริหารที่มุ่งมั่นและขับเคลื่อนโครงการโดยการกำหนดนโยบาย แผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการปลูกฝังคุณธรรมให้กับผู้เรียน มีการนิเทศกำกับติดตามผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงานและนำไปปรับปรุงพัฒนางานอยู่เสมอ อีกทั้งยังปฏิบัติหน้าที่ตรงต่อเวลาและเต็มเวลา พูดจาสุภาพ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ในการครองตน ครองคน ครองงาน เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมกับชุมชน มีวิถีชีวิตพอเพียง เป็นที่ยอมรับของชุมชนและสังคม ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนบ้านเก่ากลอยกุดกระสู้ มีความรู้ ความเข้าใจคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการคัดเลือกครูแกนนำเพื่อเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการและนำมาถ่ายทอดให้กับเพื่อนครู มีการถ่ายทอดความรู้โดยการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรม โดยบูรณาการในทุกรายวิชา มีการจัดหาสื่อการสอนพร้อมทั้งสร้างบรรยากาศในการจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนทุกคนเป็นผู้มีความรู้ มีความสามัคคี มีวินัยใจอาสา มีการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ โดยผ่านโครงงานคุณธรรม มีการวัดและประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อนำไปพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการรายงานผลการจัดกิจกรรมเสนอต่อผู้บริหารเป็นระยะระยะ มีการสร้างเครือข่ายเพื่อขยายผลจัดการเรียนการสอนในชุมชน โดยประชาสัมพันธ์ในเพจเฟซบุ๊กของโรงเรียน มีการปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนพร้อมทั้งได้รับการยอมรับหรือได้รับการยกย่องจากองค์กรต่างๆ ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านเก่ากลอยกุดกระสู้ มีความรู้ความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปความรู้โครงงานคุณธรรม สามารถนำความรู้จากการทำโครงงานไปปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวัน พัฒนาตนเองและพัฒนาพฤติกรรมไปในทางบวก ให้ความร่วมมือในกิจกรรมต่างๆ เช่น การรักษาความสะอาดของห้องเรียนและบริเวณโรงเรียน รู้จักรักษาสมบัติสาธารณะ เห็นคุณค่าของสิ่งของ มีระเบียบวินัย รับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง เป็นผู้มีมารยาทดียิ้ม ไหว้ ทักทายพูดจาสุภาพ มีน้ำใจต่อเพื่อนนักเรียนและครู รู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รู้จักสามัคคีและกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ นักเรียนมีการขยายผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมอย่างสม่ำเสมอ มีการประพฤติปฏิบัติตนตามแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม เพิ่มขึ้นทุกปี โรงเรียนบ้านเก่ากลอยกุดกระสู้ จังหวัดหนองบัวลำภู มีความมุ่งมั่นในการดำเนินกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้กับนักเรียนให้เป็นคนดีในสังคม มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย รู้จักหน้าที่ของตนเอง มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนต่อไป ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐระดับ 2 ดาว โรงเรียนบ้านเก่ากลอยกุดกระสู้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ